ณขณะนี้ก็เราก็ทราบกันดีแล้วว่า จักรยาน L'Étape by Tour de France Thailand by Tour de France เนี่ยตอนนี้จังหวัดพิษณุโลกเราก็ได้รับ ลิขสิทธิ์ที่จะจัดให้มีการแข่งขันเนี่ย3 ปีนะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าเราเนี่ย จะจัดในปี 65 ประมาณปลายปี ที่เราฟอร์มกันไว้ก็คือวันที่ 4 ธันวาถูกไหมพี่ติ๊กเนาะวันที่ 4 ธันวา ถามว่าเราจะได้อะไร หนึ่งเนี่ยเราได้แน่ๆก็คือ คนรู้จักพิษณุโลก เราอยู่พิษณุโลกเนี่ย เราอยู่ประเทศไทยเนี่ย บางจังหวัดเราคงไม่เคยไปเลยใช่ไหมฮะแล้วเราก็รู้ว่ามันคือจังหวัดนะ แต่คนต่างประเทศเนี่ยรู้จักแต่แบงคอก <laughs> รู้จักแต่กรุงเทพรู้จักแต่ภูเก็ตรู้จักแต่เชียงใหม่ นอกนั้นเขาไม่รู้จักหรอก บอกว่าพิษณุโลกนี่ ดีไม่ดีเขายังคิดว่าอยู่ในอินเดียหรือเปล่านะชื่อมันคล้ายๆนั่นใช่ไหม พระวิษณุอย่างเงี้ยนะ เนี่ยอันเนี้ยหนึ่งจะทำให้คนรู้จักประเทศเราอันที่สอง คนก็จะเดินทางมาอย่างที่ว่านะครับทั้ง นักแข่งที่เป็น amateur หรือเป็นนักแข่งสมัครเล่นแต่ในขณะเดียวกันเขาก็จะเอาโปรก็คือนักแข่งอาชีพเนี่ย เอามา เหมือนเอามาประชาสัมพันธ์ด้วยเอามาโปรโมทให้ด้วยนะครับคราวนี้ พออย่างนี้ปุ๊บ คนเหล่านี้มีแฟนคลับ นะครับมีแฟนคลับก็มีคนติดตาม เขาทาง Instagram ทาง Facebook ทาง LINE อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนจะติดตามเขาพอเขารู้ว่าคนนี้ไปประเทศนี้เนี่ย อ๋อเขาก็จะตามแล้วก็เขาก็จะพากันว่า พิษณุโลกเราเนี่ยมีอะไรบ้างมีอะไรที่น่าเที่ยวมีอะไรที่น่ามาดู มีของดีอะไร ซึ่งตรงนี้จะเป็นโอกาสอันสำคัญให้เราประชาสัมพันธ์จังหวัดเรา ไปดีกว่ามีพี่กบคนเดียวนะครับดังนั้นมันจะโอ้โหคิดดูสื่อพวกนี้เนี่ยมันไปทั่วโลก แล้วมันมีอิทธิพลอย่างมหาศาล นะครับดังนั้นคนจะรู้จักพิษณุโลกและคนก็จะมาเที่ยวพิษณุโลก สิ่งที่ตามมาก็คือจริงๆเราจัดการแข่งขันอันนี้ไม่ได้จัดเพื่อจะอยากเอาว่าคนนั้นชนะคนนี้ไม่ใช่เราจัดเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเป้าหมายหลักจริงๆคือ การมีรายได้ทางเศรษฐกิจ การมีรายได้จากการที่มีธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับเรื่องพวกนี้ ซึ่งมีอยู่ เยอะมากนะครับ ทำให้คนรู้จักเราและ พอเราจัดอันนี้ได้ เราจะสามารถจัดกิจกรรมกีฬาที่ จะนำรายได้มาสู่ประเทศก็คือการวิ่งมาราธอนอีกอันหนึ่ง เป้าหมายเราคือหลังจากจัดอันนี้แล้ว เราจะจัด พิษณุโลกมาราธอน แล้วเราจะทำให้พยายามทำให้มันติดหนึ่งใน มาราธอนที่คนอยากมานะครับ ซึ่งอันเนี้ย เราไม่ต้องไปของงบประมาณรัฐบาลมาสร้างมาลงทุนสนามกีฬาอะไรให้วุ่นวาย แล้วก็เขาก็ไม่ค่อยจะให้เรา เพราะงบประมาณก็มีจำกัด แต่เราจะใช้พื้นที่เราศักยภาพเราที่มีอยู่ จัดโดยคนพิษณุโลกของเรา อันนี้คือการที่ทำให้กิจกรรมกีฬาเป็นตัวนำรายได้เข้าสู่จังหวัด ด้วยตัวเราเอง ด้วยศักยภาพที่เรามี ด้วยความร่วมมือของคนพิษณุโลก ที่ผมบอกความร่วมมือเพราะอะไร เพราะว่า ตอนนี้ผมอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ไปว่า เราได้เป็นเจ้าของที่จะจัดมีลิขสิทธิ์ที่จะจัด แต่พี่น้องประชาชนต้องเป็นหนึ่งในความร่วมมือ คือ การที่เป็นเจ้าบ้านที่ดี เราจะต้องมีการปิดถนนเพื่อความปลอดภัย อันเนี้ยห้ามมาตะโกนด่ากัน ห้ามมาโวยวาย <laughs> ขอร้องอย่าใช้คำว่าห้ามเลย เพราะ เพื่อความปลอดภัย ถ้าเราไม่ปิดถนนเนี่ย อยู่ๆรถไปชนเขาตายเนี่ยเสร็จเลย แล้วคิดดูว่ามันมีเหตุการณ์ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลายครั้ง จำได้ไหมมี คนปั่นจักรยานสามีภรรยาเนาะ ปั่นไปทั่วโลกแล้วมาตายอยู่ที่บ้านเราเนี่ยเองนะครับ ที่ประเทศไทย สิ่งเหล่านี้ต้องไม่เกิดขึ้น ถ้าจะไม่ให้เกิดขึ้น ก็คือความร่วมมือของพี่น้องประชาชนที่เหมือนกับเราเป็นเจ้าภาพ เหมือนกับเราเป็นเจ้าของบ้านว่าคนมาบ้านเรา เราจะดูแลคนเหล่านี้ให้ปลอดภัย ทั้งเรื่องของการแข่งขันอันนี้ และทั้งเรื่องของการไม่เอาเปรียบ เรื่องความปลอดภัยอื่นๆ คนพิษณุโลกต้องร่วมมือกันนะครับ ในการที่จะ เป็นเจ้าบ้านที่ดี นะครับ เราจะได้อย่างที่ผมบอกว่า รายได้จากตรงนี้ รายได้ที่จะเข้ามากับจังหวัดเรา ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะได้ประโยชน์ แล้วเรา จะได้เรื่องของสิทธิประโยชน์ ในการที่คนจะมาโฆษณาโน่นนี่อะไรมาสนับสนุนนะครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นมิติใหม่ของการใช้กิจกรรมกีฬานะครับ มาเป็นการสร้างรายได้ให้กับจังหวัดเรานะครับ